กิจกรรมทางศาสนา เนื่องในวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาค่ะ
จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้เข้าใจ สร้างเสริมลักษณะนิสัย
เข้าวัดฟังธรรมและปฏิบัติตามหลักศาสนาที่ตัวเองนับถือ
กิจกรรมโดยคุณครูชานนท์ จันทคัตในหัวข้อดนตรีบำบัดขัดจากกิเลส ซึ่งคุณครูชานนท์ได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับเข้าพรรษาและอาสาฬหบูชา
สอง ขับร้องบทเพลงคุณธรรม หนึ่งใจให้ธรรมะ เนื้อร้องทำนองขับร้องโดยคุณครูชานนท์ จันทคัต ตอบคำถามชิงรางวัล
สาม นักเรียน ป หนึ่ง ถึง ป หก ร่วมสวดมนต์นั่งสมาธิ
สี่ นักเรียน ป หนึ่ง สอง สาม เดินจงกรมรอบๆบริเวณหอประชุม ส่วน ป สี่ ห้า หก แยกออกไปบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา เก็บขยะรอบๆบริเวณโรงเรียนค่ะ
หนึ่งใจ ให้ธรรมะ เลิกงดลดลา ชนะใจตน ใจบริสุทธิ์ ผ่องผุดหลุดพ้น มีเหตุมีผล สงบเยือกเย็น เข้าวัดฟังธรรม บริกรรมทางจิต นำพาชีวิต ปฏิบัติให้เห็น รู้แจ้งเห็นจริง นิ่งไม่ไหวเอ็นชีวิตที่เป็น ล้วนไม่จีรัง หนึ่งใจ ขอให้ไฟดี ศึกษาคัมภีร์ชี้แนะนำทางเชื่อในคำสอนผ่อนคลายใจ วางพบแสงสว่าง อยู่ทางเบื้องหน้า มันฝึกจิตใจ อยู่ในศีลธรรม มันบริกรรม เจริญปัญญา อย่ามัวลุ่มหลงโลกแห่งมายา มันภาวนา ธรรมะข่มใจ หนึ่งใจ ให้ธรรมะ เลิกงดลดลา รู้ชนะรู้อภัย มันทำความดีเว้นชั่วทั้งหลายรักษาจิตใจ ผ่องใสเบิกบาน